สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชมหญ้าเขียวๆอ่อนๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือการเก็บบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หญ้าถืกฝนใหม่พี่น้อง เขียวดีขนาดพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผมก็เก็บบรรยากาศจากข้างทางมาให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ย เบิ่งแต่หญ้าพี่น้อง งามขนาดพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ พามารับชมดอกหญ้านำพี่น้อง นี่ เดี๋ยว เห็นบ่พี่น้อง เห็นดอกหญ้ายัง นี่ นี่ โอ้ย มีฮอดลมพัดว่อยๆพี่น้อง อุ้ย เห็นบ่พี่น้อง ลมพัดพี่น้อง เห็นบ่ อันก็คือการเก็บบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ อ้นศิลปะเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องรับชมกันพี่น้อง นี่ กับลมว่อยๆพี่น้อง นี่ เบิ่งดอกหญ้าพี่น้อง นี่ พาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ กล้องผมก็บ่ค่อยดีพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย อันนี้คือการเก็บบรรยากาศแบบสุดยอดแฮงพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้ามีหยังเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ เดี๋ยวอ้นศิลปะสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อ้นศิลปะเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง